พามาดูวิธีการนะครับถ่ายระดับโดยการใช้สายยางน้ำสีใสๆแบบนี้นะครับ เราจะเห็นช่างเนี่ยใช้เป็นประจำเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหลักการที่แม่นยำนะครับ โดยเริ่มต้นเราจะเติมน้ำใส่เข้าไปในสายยางนะครับ เข้าไปให้เต็มนะครับ แล้วก็อย่าให้มีฟองอากาศอยู่ในสายยางเลยนะครับ พยายามเติมน้ำให้มันออกมาเต็มท่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่ามี ฟองอากาศอยู่ในสายยางไหมถ้ามีต้องไล่ออกให้หมดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้หลักการของระดับน้ำในสายยางที่มันจะเท่ากันตลอดเวลานะครับ ต่อให้เราเนี่ยขยับสายยางอย่างไรนะครับ ระดับน้ำเนี่ยมันก็จะกลับมาเท่ากันนะครับ เราจะใช้หลักการนี้ไปถ่ายระดับนะครับ โดยการจะเอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาใส่กับตัวตำแหน่งที่เราต้องการหาระดับนะครับ จากนั้นเราก็ขีดระดับที่เราต้องการไว้นะครับ เราก็ลากสายยางไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็พยายามปรับสายยางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้ได้ตามระยะที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราปรับทั้งสองฝั่งได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งของระดับน้ำที่มันเท่ากันทั้งสองฝั่ง เราก็สามารถขีดเส้นแล้วก็นำไปใช้งานต่อได้นะครับ ก็ลองดูเป็นไอเดียในการใช้งานได้ครับ